สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะกับ Channel Punch little girl ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็น daily vlog นั่นเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเล็บใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอ่ะปิดเทอมแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำเล็บมานานมาก วันนี้ก็เลยจะไปทำเล็บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในวันนี้น้ำพันจะมีทำไดฟุกุนูเทลล่าด้วยนะ เพราะว่าอยากกินมากเห็นเขาฮิตกินกันมาก แต่เราก็แบบยังไม่ได้กินสักที วันนี้ก็เลยจะมาทำเองเลย แล้วก็เช้านี้เดี๋ยวเราจะไปร้านหนังสือกันด้วย เพราะว่าน้ำพันอยากได้หนังสือการ์ตูน แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวพันขอไปหาอะไรกินรองท้องก่อนนะคะ เพราะวันนี้เราต้องไปทำเล็บก็เดี๋ยวจะหิวข้าว เราจะกินอันนี้เลย อันนี้จะเป็น corn dog นะนี่นะคะทุกคนน่ากินมาก อันนี้ที่เราสั่งมาเนี่ยจะเป็นชีสกับไส้กรอกนะ แล้วเขาก็จะมีชีส dip มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาราดซอสกัน เราจะราดเป็นซอสมะเขือเทศกับชีสนะคะ อืม ตรงนี้จะเป็นชีสแล้วก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็นไส้กรอก ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปร้านหนังสือก่อนนะ ทุกคนที่นี่มีลาฟาร่าเรากำลังหาลาฟาร่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่พนักงานดีกว่า ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทำเล็บต่อนะคะ สรุปก็คือไม่ได้หนังสือลาฟาร่าเพราะว่ามันไม่มีประเทศที่เราอยากได้ คือมันมีแต่แบบเป็นตอนอื่นไปแล้วอะก็เลยไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปทำเล็บ โอเคทุกคนตอนนี้พันก็กลับมาจากทำเล็บแล้วนะคะ จะบอกว่าชอบเล็บมาก ดูดิคือแบบน่ารักอะรู้สึกว่าชอบมาก น่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวพันจะใส่รายละเอียดชื่อร้านแล้วก็พิกัดร้านไว้ให้ใน description box นะคะ ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุอันนี้กันดีกว่า อันนี้คือน้ำพันสั่งพวกอุปกรณ์ที่จะเอามาทำถาดปูนนะ คือเราอะอยากได้ถาดปูนมาวางบนโต๊ะของเรา เพราะว่าคือโต๊ะเรามันจะมีพวกของกระจุกกระจิกที่แบบไม่รู้จะวางตรงไหน คือถาดปูนเนี่ยมันวางแล้วมันก็จะทำให้โต๊ะดูแบบน่ารักมากขึ้นด้วย แล้วก็แบบวางพวกเทียนหอมอะไรแบบนี้ได้ด้วย อันนี้คือจะเป็นแม่พิมพ์ทำเรซินนะคะ น้ำพันสั่งมาเป็นดอกไม้กับวงกลมนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้จะเป็นปูนกับสีนะคะ นี่อันนี้ก็คือจะเป็นสีที่เอาไว้เพ้นถาดปูนของเรา แล้วก็อันนี้จะเป็นปูนปลาสเตอร์นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทำก็จะมีแม่พิมพ์ทำเรซิน สีโปสเตอร์ หรือว่าสีน้ำอะไรก็ได้ที่แบบจะเอามา paint นะคะ ปูนปลาสเตอร์ น้ำเปล่า แล้วก็ถ้วยผสมนะ คือต้องบอกเลยว่าน้ำพันอะไม่รู้อัตราส่วนที่แบบเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องกะกะเอานะ ดูแบบว่าความเหมาะสมเอา หรือว่าถ้าลองผสมดูแล้วเนี่ยปูนมันมีความหนืดเกินไปก็เติมน้ำได้ หรือว่าถ้าเหลวเกินไปก็เติมปูนอะไรประมาณเนี้ยเทเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แม่พิมพ์เรซินของเรา เสร็จแล้วเราก็จะเคาะๆนะคะ ให้มันแบบเรียบๆเท่ากัน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้นะ โอเคค่ะ ก็ระหว่างที่เรารอปูนปลาสเตอร์เขาเซ็ตตัวเนี่ย พันก็จะไปกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าหิวข้าวมาก ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะกินข้าวกับอะไร ข้าวของเราก็คือขนมจีนน้ำยานั่นเอง โอเค ตอนนี้พันก็ทิ้งไว้ได้สักพักหนึ่งแล้ว จริงๆเขาแห้งเร็วมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะออกจากแม่พิมพ์ คือสีเขาก็จะมีมาให้แบบเยอะมากๆเลย ตัววงกลมอันนี้คือน้ำพันจะทำเป็นแบบลายเหมือนหินอ่อนนะ ส่วนอันนี้คือจะทำเป็นลายหมากรุกนะ โอเคทุกคนคือจะบอกว่าเราอะนั่งเพ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คือเพ้นอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันยากมาก ส่วนอันนี้ก็คือน่ารักมาก ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็กำลังจะทำไดฟุกุนูเทลล่าแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบที่ใช้ทำกัน วัตถุดิบก็จะมีแป้งข้าวโพ ด น้ำตาลทราย แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน น้ำเปล่า นูเทลล่า นูเทลล่าเนี่ยเราต้องเอาไปแช่เย็นให้แข็งนะคะ เพราะว่าตอนที่เราห่อไส้อะมันจะได้ห่อได้ง่ายเนาะ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนวิธีทำนะคะ ถ้าใครที่อยากดูแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยเนี่ย ก็ไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะ คือเราจะใช้แป้งไดฟูกุเหมือนกับคลิปนั้นเลยนะคะ แต่แค่อันนี้เราจะเอามาห่อนูเทลล่าไม่ได้ห่อสตรอเบอรี่กับถั่วแดงเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะผัดแป้งมันนะคะ ต่อไปก็คือเราจะมาทำตัวแป้งไดฟุกุกันนะ พอเราตวงส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะเทไว้ในภาชนะเดียวกัน แล้วก็เอามาผสมกันนะ ต่อไปเราก็จะเอาไปตั้งเตาแก๊สนะคะ ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อน เป็นแป้งไดฟุกุนะ เสร็จแล้วเราก็จะคนจนกว่ามันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะ เดี๋ยวเราจะหั่นแป้งออกเป็นส่วนๆที่เราจะเอาไปปั้นนะ มันจะได้เย็นเร็วด้วย แล้วก็รอให้แป้งมันคลายร้อนนิดนึงนะ ต่อไปเราก็จะคึงคึงแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปห่อเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการห่อไส้ อันนี้ก็จะเป็นนูเทลล่าที่เราเอาไปแช่ฟรีซมา โอ้แข็งมาก โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ไปทำไดฟุกุนูเทลล่ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือทำได้อยู่สามลูกนะ เพราะว่าแป้งอ่ะคือน้อยมาก ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราลองยืดไหม อืม เฮ้ยอร่อยมาก เราทำแบบแป้งบางมากนะคะ เราก็ใส่ไส้เยอะๆเลย เพราะปกติแล้วอ่ะพันชอบกินนูเทลล่าทาขนมปังอยู่แล้ว เฮ้ย บูเยอะมาก โอเคค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับไดฟุกุนูเทลล่าเนี่ยพันแนะนำให้ไปลองดูเลยนะคะ คือน้ำพันเป็นคนที่ชอบกินนูเทลล่าแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบถึงขนาดนูเทลล่า lover ขนาดนั้นอะแต่คือสำหรับใครที่เป็นสายนูเทลล่า lover ชอบกินนูเทลล่ามากเนี่ยคือน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมันมีความแบบกินโมจิกับนูเทลล่าซึ่งมันก็มีความเข้ากันดีนะ ก็สำหรับ Daily Vlog ในวันนี้ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ได้เล็บใหม่มาด้วยนะ คือแบบชอบมากดูสิสีหวานแหววมากเลย แล้ววันนี้เราก็ได้ลองทำถาดปูนด้วยนะคะ จะบอกว่ามันน่ารักมาก คือใครว่างๆก็ลองไปหาทำดูนะทุกคน มันสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าตอนทำอ่ะมันเพลินมากนะทุกคน อันนี้ก็คือเราว่าเดี๋ยวเราจะไปทำเพิ่มอยู่นะ เพราะว่าปูนยังเหลืออีกเยอะมาก โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย